สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ วัดป่าชิมวาสครับ โอ้ อันนี้อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์เนาะ เออนี่ครับ ตอนนี้เขากำลังสร้างอยู่นะ สร้าง เป็นพื้นที่แบบโอ้เยอะมาก ดูดิ พื้นที่กว้างขวางครับเพื่อนๆนะเออ พื้นที่กว้างขวาง ใครที่จะมาเดี๋ยวผม อันนี้ให้นะมันอยู่ที่ ตำบลลำพานครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปดู นู่นเดินขึ้นดูเจดีย์นั่นบนน่ะเนาะ ไป ถอดรองเท้านะก่อนที่จะขึ้นไป ลมแรงครับ อันนี้ก็จะมีข้อห้าม ข้อห้าม อยู่ข้างในเย็นครับ เย็นแล้วก็กว้างมากข้างใน โอ้โห โคตรสูงนะเพื่อนๆ สูงมาก อันนี้เป็นบริเวณรอบๆภายนอก พี่ธนบัตร พี่ดูดิธนบัตร ปีไหนเนี่ย โอ้โห น่าจะสมัยก่อนหรือเปล่า นี่ครับธนบัตร รัฐบาลสยาม รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยโอ้โห เป็นธนบัตรครับ มีทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่เนาะธนบัตร เหรียญ เหรียญก็มี นี่เป็นเหรียญสิบ นี่เป็นเหรียญอะไรอะเหรียญห้า โอ้โห เหรียญเยอะมากครับ เหรียญสลึงก็มีเนาะ ครบ หมดจด อันนี้เป็นเครื่อง อ่า เรียกว่าไงอะ ดูดิ เตารีดสมัยก่อนครับ เขาจะเอาถ่านใส่เนี่ย มันร้อนๆแล้วก็เอาไปรีดเนาะ ตะเกียงครับ อันนี้เป็นโคมไฟ ส่วนอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เกิดไม่ทัน ตัว ตัวปริ้นอันนั้นหรือเปล่าฮะ อ่า ใบเสร็จหรือเปล่า หรือเขาเรียก อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะเพื่อน พอดีผมไม่รู้เนาะ อันนี้เป็นเครื่องชั่งครับ น่าจะเครื่องชั่ง เออ นี่ดิ นี่ตัวนี้ โทรศัพท์สมัยก่อนครับ เฮ้ย นี่ อันนี้เป็นพิมพ์ดีดครับ ดูพิมพ์ดีดดิ มีตัวอะไรบ้างอะ ตัวภาษาอังกฤษเนาะ เออ เขาทำแยกนี่หว่าเพื่อน อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ ภาษาไทย เออ อันนั้นเครื่องปั้นดินเผา อันนี้เครื่องอะไรก็ไม่รู้ เครื่องตามที่เห็นนั่นแหละ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะเพื่อนนะ เป็นเครื่องเล่นหรือเปล่า เออ หยอดตังเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มันก็นี่ออกมา ฝั่งนี้มีแต่พระครับ อันนี้เป็นชั้นล่างนะ โอ้ มีอีกชั้นหนึ่งก็เป็นชั้นล่างแล้ว เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปนู่นครับ เดินขึ้นไปด้านบนเนาะ นี่มันเป็น อ่า บันไดนะครับเพื่อนๆนะ เป็นบันไดวนรอบขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะเพื่อน มีหลายชั้นมากๆครับ คนคนอยู่ด้านบนนน โอ้ นี่เป็นเสากลางครับ ดูดิเพื่อน โอ้ ทำยังไงถึงจะกล้าขึ้นไปอะ ทำยังไงผมถึงจะกล้าขึ้นไป โคตรสูงดูดิเพื่อนดูดิ โอ้โห นู่นครับ ขึ้นไปแล้วมองลงมาเนี่ย โอ้ ต้องมีขาสั่นแน่ ไป ขึ้นไปเลย ใส่ลิฟต์ บอก เออ เพื่อนๆ มีลิฟต์ด้วยนะ เนี่ย เนี่ย ลิฟต์อยู่ช่องกลางเพื่อนๆ แต่ว่าใครที่อยากออกกำลังกายก็เชิญขึ้นบันไดนะครับ ส่วนผมไม่ขึ้นแล้ว เปลี่ยนใจ ที่แรกว่าจะเดินครับ ขี่ลิฟต์ดีกว่า
ดูดูนาฬิกาสมัย
เออ นาฬิกาก็มี อันนี้เป็นลิฟต์ อันนี้เป็น บำรุงค่าไฟตามศรัทธาโอ้โห ตู้เซฟอย่างดีครับเพื่อนๆ ตู้เซฟอย่างนี้เนาะ อันนี้ลิฟต์ มันมีทั้งหมดประมาณเก้าชั้นหรือเจ็ดชั้นวะ น่าจะ ไม่เจ็ดก็เก้านะเพื่อนๆนะ ระหว่างที่รอลิฟต์ เรามาดูไอ้ตัวนี้ โอ้เต็มไปหมดเลย เยอะแยะไปหมด สมัยก่อนเนาะอันนี้เป็นอีหยัง เครื่องแต่งต่างๆ ทั้งหมด มีแปดชั้นนะเพื่อนๆลิฟต์มีถึงแปดชั้น เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูวิวที่แบบโคตรสวยงามเลย นะ อันนี้เป็นหมู่บ้านนะ หมู่บ้าน ส่วนตรงนั้นก็เป็น ทุ่งข้าว ทุ่งข้าวแล้วก็เป็นอ่า หนองบึงหรือเปล่าเออ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ โอ้มองไปไกลมาก นู่น ตรงนู้นน่าจะเป็นภูกุ้มข้าวหรือเปล่า ไม่แน่ใจมีหลายที่มาก ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเขื่อนลำปาวครับโน่นโน่นโน่นฝั่งโน้นเขื่อนลำปาว ด้านโอ้ด้านบนสูงมากครับ ห้ามปีนหน้าต่างหรือเดิน ออกไปนอกระเบียงพระมหาเจดีย์ ขึ้นมาลมโคตรเย็นครับ สูงมาก โอ้โห ให้ดูวิวครับ ไป โอ้ดูวิวรอบทุกทิศเลย โอ้โหเพื่อนๆ อันนั้นเป็นในเมืองนะ อ่าตรงนั้นเป็นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะเนี่ยตึกสูงๆเนี่ย ตึกสูงๆสีขาวนะครับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เนาะ ก็ห่างจากนี่ก็ไม่ไกลครับเพื่อนๆไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ขี่รถไปแป๊บเดียวในเมืองก็อยู่ตรงนี้เออ อันนี้มองเห็นแบบโอ้ภูมิทัศน์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้แบบ ชัดเจนมากครับ และตรงนี้ยังมีชั้นขึ้นไปชมวิวอีกนะ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไป จุดชมวิว มีที่ให้เดินขึ้นมาอีกครับ ออกจากชั้นแปดก็เดินขึ้นบันไดมานิดหน่อย ห้ามเปิดประตู จะทำให้เกิดความเสียหายไหว้ด้านนอก เอออันนี้เป็นพระพุทธ พระพุทธบารมี ตีโลกนาถ ศาสดา หลวงพ่อมี อยู่ด้านบนครับ โอ้เปิดแอร์ให้ย่างดี ครับ แต่เขาห้ามขึ้นไปนะอันนี้เป็นจุดสูงสุดแล้ว ก็มีแค่นี้ครับตรงนี้ ไปเดินลงไปต่อ ดูดิเพื่อนโอ้โห ถ้ามองลงไปเนี่ยโอ้โหโคตรเสียวอ่ะ ดูวิว ใครที่อยากเห็นเมืองกาฬสินธุ์เนาะ เราก็มาเดินอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้ครับ มองเข้าไปก็จะเห็นในเมืองกาฬสินธุ์ โอ้เห็นหมดเลยตอนนี้ ทุ่งนาก็เยอะครับ ช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวหมดแล้ว เออ เด็กมหาลัยกสิน ตึก
หลังคาแดงเหรอ
เออ ใส่วะ ถ่ายรูป เดี๋ยวพาเขามาเบิ่งอ่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนเดินมาดูครับ โอ้ โคตรเสียว เพื่อนดูดิครับ โอ้โห เพื่อนดูดิครับ โอ้โห เพื่อนเอ้ย เพื่อน ไปแล้วเพื่อน ยืนดูอยู่เฉยๆก็โคตรเสียว โอ้ยยานเนาะ หอโดดก็ไปโดดมาแล้วเด้เออแต่ก็ยังย่านคือเก่าอยู่ หอโบสถ์สันดอก อยู่ด้านบนก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆเนาะ ใครที่อยากจะมาก็มาได้ครับ เข้ามาได้ตลอด พอดีผมมาช่วงวันหยุด วันหยุด เอ่อ วันพ่อนะครับ ไม่ใช่วันพ่อเดี๋ยววันที่หกเนาะ หกธันวาหกแปด วิวเย็นสบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ ฝากไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ